เอาละเมื่อสมัครลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบของ tnc นะครับ เราก็จะมาเริ่มการทำเงินกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาจะเจอหน้านี้ครับ จะเป็นหน้า Welcome นะครับ หน้าต้อนรับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็ลองแปลๆดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่สำคัญสำคัญก็จะมีนะครับ คือให้เราไปกรอกรายละเอียด แก้ไขข้อมูลของเรานะครับ ในหน้าโปรไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือไปที่เมนู Finance นะครับ แล้วก็ทำการ Add Fund หรือว่าทำการเพิ่มเงินเข้ามาในระบบนะครับ เพื่อใช้ในการลงทุนนะครับ อันที่สามนี่ก็คือ จะบอกว่า Free Member หรือว่าสมาชิกฟรีนะครับ สามารถซื้อแชร์ซื้อหุ้นได้แค่สิบนะครับ จะขอทำความเข้าใจก่อนนะครับคำว่า Add Pack หุ้นหรือแชร์นี่ก็เป็นอันเดียวกันนะครับ หลายๆคนก็จะเรียกต่างกันไปนะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นหุ้นนะครับ ถ้าหากต้องการซื้อได้เยอะกว่า สิบ หุ้นนะครับ ก็จะต้องทำการอัปเกรดนะครับ ซึ่งค่าอัปเกรดอันนี้ก็จะเป็นรายเดือนนะครับ คือเดือนละ สิบ เหรียญนะครับ อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ คือถ้าหากเรามี downline นี้ก็ถ้า downline อัปเกรดเราก็จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือได้ สี่ เหรียญนะครับ สี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งคนนะครับสำหรับสมาชิกอัปเกรดนะครับ ที่เป็น downline ของเรานะครับ และอันที่เราจะลืมไม่ได้เลยครับ อันนี้ครับข้อห้า surf เราต้อง surf เว็บทุกวันนะครับ วันละหกเว็บ คือการคลิกดูป้ายโฆษณานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับสมาชิกฟรีนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงทุนก็สามารถเข้าไปทำเงินตรงเมนูนี้ได้นะครับ คือ Earn Money นะครับลองคลิกเข้าไปดูครับ มันจะมีป้ายให้เราคลิกครับ เหมือนกับเว็บคลิกทั่วไปนะครับนะจะมีเราสามารถคลิกทำเงินได้ตรงนี้ ทีนี้จะมาดูวิธีการสำหรับคนที่สนใจในการลงทุนนะครับต้องบอกก่อนนะครับ เราได้ทำความเข้าใจกันแล้วนะครับว่าการทำเว็บพวกนี้นะครับมันจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเองนะครับ ว่าจะลงทุนมากน้อยนะครับ ให้เริ่มมาที่เมนูนี้ครับ Finance แล้วคลิกที่ Add Fund นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ นี่ครับ จะมีข้อตกลงต่างๆก็ดูครับ จะอันนี้จะขึ้นว่าไม่มีการ refund นะครับ การลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ เราก็ใส่จำนวนไปเลยครับ แล้วเราจะแอดเงินมาเท่าไหร่ ในขั้นแรกตอนนี้ผมจะ ลงทุนสัก ร้อย ร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ ก็ คลิกไป ใส่จำนวนนะครับ เป็นดอลลาร์นะครับ แล้วก็คลิกช่องทางการเอาเงินเข้านะครับ ของผมใช้ PayPal อยู่ก็คลิกที่ PayPal นะครับ อ่า แล้วก็คลิกที่ Preview นะครับ เนี่ยก็จะขึ้นนะครับว่า เรา เอาเงินมาถักจากช่องทางไหนนะครับ ก็จำนวนเท่าไหร่ อันนี้จะมีชาร์จ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ อันนี้จากการสังเกตก็จะเท่าๆกันทุกเว็บครับ อันนี้เป็นการชาร์จจากทาง PayPal นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราพร้อมแล้วก็คลิกที่ Pay Now นะครับ ก็จะมีข้อตกลงให้เรา ให้เราอ่านนะครับ ก็ คลิกตรงนี้ อ่านเสร็จก็คลิกไอ ตกลงตรงนี้นะครับ ก็รอสักครู่มันก็จะลิงก์มาที่ PayPal นะครับ แล้วก็ให้เรา ล็อกอิน PayPal ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิกที่ล็อกอิน มันก็จะมีจำนวนบอกนะครับว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ รายละเอียดอยู่ทางซ้ายนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Pay Now ก็จะขึ้นข้อความขอบคุณนะครับ แล้วก็เราก็คลิกไปที่ Return นะครับ to tnc ตรงนี้ รอสิบวิครับ เรียบร้อยครับ เข้ามาแล้ว หลังจากเราลงทุนเอาเงินเข้าระบบนะครับ เราก็จะต้องรอ การ add เงินเข้าบัญชีเรา ประมาณไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าหากมีปัญหาสามารถ ติดต่อ support ได้ที่ตรงนี้ครับ เมนูนี้ อีเมลนี้นะครับ มาดูกันต่อครับ เดี๋ยวลองเลื่อนไปดูนะครับ ไปที่ Overview นะครับ มันจะขึ้นนะครับ บอกว่า Cash Balance ของเราคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ที่ผม add เข้ามาเมื่อกี้ ขั้นต่อไปก็คือไปที่เมนู นี่ครับ Finance แล้วก็ ไปที่ Purchase Share นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับก็จะมีบอกนะครับว่า เรามีเงิน อยู่เท่าไหร่ ใน Cash Balance แล้วก็อันนี้เป็น Repurchase Repurchase Balance นะครับ อันนี้ยังไม่มี ก็ จะมีรายละเอียดตรงนี้ครับว่าสมาชิกฟรีคือสมาชิกที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ จะสามารถซื้อ หุ้นได้แค่สิบครับสิบแชร์หรือว่าสิบหุ้นนะครับ ก็ ราคาต่อหุ้นก็ยี่สิบห้า เมื่อหุ้นหมดอายุก็จะได้หุ้นละสามสิบนะครับ แล้วก็ จะมีการ แบ่งเงินออกเป็นสองส่วนนะครับสำหรับรายได้นะครับ ก็คือ เอาไปเข้า Repurchase ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็จะเข้า balance ครับคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ Repurchase นี่ก็คือ มันจะดึงกลับมาเพื่อให้เราใช้ในการลงทุนครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็จะได้รับเครดิต ในการลงโฆษณานะครับ ห้าสิบ เครดิตนะครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ก็เราก็ กรอกจำนวนไปครับ ผมลงมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือจะลงสัก หนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้หกหุ้นนะครับ ผมลงหกหุ้นก่อน อันนี้ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ครับ ถ้าถ้าเรามียอดตรงนี้ครับ ตรง Repurchase Balance นะครับ มันก็จะดึงเงินตรงนี้มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาเงินจาก balance ข้างบนนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ไว้ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อตกลงนะครับ คือ เราต้องการทำการ เซิร์ฟเว็บ Surfing นะครับ surf เว็บ ดูป้ายโฆษณาอย่างน้อย หก ป้ายต่อวันนะครับ ถึงจะได้รับเงินจากหุ้นนะครับ ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้มาคลิก วันนั้นเราก็จะไม่ได้เงินนะครับ จนกว่าเราจะมากลับมาคลิกอีกครั้ง เราถึงจะได้รับเงินจากหุ้นต่อไปนะครับ เพราะงั้นอย่าลืมกันนะครับ ทีนี้ก็คลิกที่ Preview นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับจำนวนหกแชร์หกหุ้นนะครับ หุ้นละยี่สิบห้าก็เป็นจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็คลิกที่ Pay Now ก็จะมีข้อตกลงนะครับ ก็คลิกที่ Accept นะครับ จะขึ้นข้อความนี้ครับก็เรียบร้อย ซื้อหุ้นเรียบร้อยก็คลิกที่ตรงนี้ครับคลิก here จะขึ้นรายละเอียดนะครับว่าซื้อหุ้นไปเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับจำนวน แล้วก็ราคาแล้วก็อันนี้จะเป็นรายได้ที่เราจะได้รับนะครับ อันนี้มันจะขึ้น อันนี้เมื่อหุ้นหมดอายุก็จะได้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหรือว่าหุ้นละห้าเหรียญนะครับ หุ้นละห้าเหรียญกำไรหุ้นละห้าเหรียญนะครับ ทั้งนี้หกหุ้นก็ห้า หก สามสิบนะครับ ก็จะได้กำไรสามสิบเหรียญนะครับ ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อหุ้นหมดอายุก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กว่าวันนะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบครับ คือกำไรสามสิบ ตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับ มันจะอัปเดตทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ สามสิบ นาทีมันจะอัปเดต ยอดตรงนี้มันจะขึ้น แล้วมันก็จะมาตรงนี้ครับว่ามันจะแบ่งมาที่ Cash Earning นะครับ เท่าไหร่ แล้วก็ Repurchase Earning เท่าไหร่นะครับ Cash ตรงนี้เราสามารถถอนออกมาใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะใช้สำหรับการลงทุนอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า Active อยู่นะครับ ถ้าหุ้นหมดอายุมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับการลงทุนกับเว็บ tnc ครับ การซื้อหุ้นก็ขั้นตอนก็เพียงเท่านี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องทำก็คือการคลิก Surf Web นะครับ ก็คือไปที่ตรงนี้ครับ Surf Ad นะครับ มันจะมีป้ายให้เราดูนะครับ ก็คลิกไปเลยครับ คลิกแล้วก็รอตัว ตรงนี้ครับขึ้นเต็มหลอดนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ก็จะขึ้นข้อความอันนี้ครับ คลิก has been credit ก็ปิดได้เลย แล้วก็ ป้ายไหนที่เราคลิกแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า visit thank you นะครับ เราก็ไม่ต้องคลิกอีกก็คลิกป้ายใหม่นะครับ ครบแล้วก็ปิดครับ ก็ทำจนครบ อย่างน้อยวันละหกป้ายนะครับ อันนี้ก็คลิกให้ได้ครบ อย่างน้อยวันละหกนะครับ มันก็จะขึ้นมาหกอยู่แล้วครับ เหลืออีกสองป้ายครับ อันนี้ผมก็จะคลิกให้หมดนะครับ หกป้ายแป๊บเดียวนะครับ โอเค ครบครับ หกป้าย ทีนี้เมื่อเราคลิกครบ หกป้ายครับ เราก็จะมีสิทธิ์รับ รายได้จากหุ้นที่เราลงทุนไปนะครับ มันก็จะอัปเดตทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ เราสามารถจะไปดู ตรงนี้ครับ Overview นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาอัปเดตตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะขึ้นนะครับว่า ผมมีหุ้น Active อยู่ หก หุ้นนะครับ มี Serve Banner Credit คืออันนี้จะได้หุ้นละ ห้าสิบ นะครับ เราสามารถเอาเครดิตตรงนี้ไปลงโฆษณาได้นะครับ แล้วก็จะมีคนเข้าเว็บของเราทุกวันนะครับ จนกว่าเครดิตจะหมด อ่า Commission Earn อันนี้ก็คือถ้ามี downline นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็อันนี้ Share Earning ก็ ทุกครึ่งชั่วโมงครับ มันจะอัปเดต ยอดเงินจะขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่ลงทุนนะครับ อ่าอันนี้เป็นยอดนะครับจำนวนครั้งที่เราคลิกป้าย พี ที ซี นะครับ อันนี้จะเป็นรายได้จากการคลิกป้ายนะครับ ตรงนี้ก็คือ Membership Status นะครับ คือสถานะของสมาชิก อันนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ จะเป็นสมาชิกแบบฟรีอยู่นะครับ ถ้าเราอัปเกรดนะครับ เราจะสามารถซื้อแชร์ได้เยอะกว่า สิบ หุ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามี downline นะครับที่ทำการอัปเกรดเราจะได้คอมมิชชั่นที่ สี่ เหรียญนะครับต่อคน อันนี้ก็เป็นรายได้ที่น่าสนใจนะครับ มาดูการทำเงินด้วยการคลิกป้าย ตรงนี้ครับ Earn Money นะครับ สำหรับสมาชิกที่ไม่ได้ลงทุนก็สามารถเข้ามาทำเงินตรงนี้ได้นะครับ จะมีราคาอยู่นะครับ ก็คลิกไปนะครับ คลิก here ก็รอครับ อันนี้ไม่นานครับ ห้า วินาทีก็จะได้เงิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ปิดไปครับ อันไหนที่คลิกแล้วมันก็จะเป็นจางๆ เป็นสีเทานะครับ อันไหนที่เข้มๆแบบนี้เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ เพื่อรับเงินนะครับ เรียบร้อยครับ เห็นว่าการคลิกตรงนี้ จะมีลิมิตนะครับ คือคลิกได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คลิกต่อวันนะครับ นี่นะครับผมถึง ต้องลงทุนครับ เพราะว่าการทำแบบฟรีนี้กว่าจะได้เงินก็นานนะครับ ถ้าเราลงทุนเนี่ยเงินจะขึ้นแป๊บเดียวนะครับ ก็จะได้ทุนคืน มาดูตรงไหนอีกเนาะ คำแนะนำอีกอย่างนะครับ คือ เดี๋ยวกลับไปหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ ยอดเงินขึ้นมาแล้วที่คลิกป้ายไปเมื่อกี้สองป้ายนะครับ ในการ ที่ จะทำให้ได้เร็วได้เงินเร็วนะครับ คือ เมื่อเรามียอดเงิน นี่ครับ ตรงนี้ ครบ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ให้เราทำการลงทุนซื้อหุ้นทันทีนะครับ ทบไปเรื่อยๆนะครับ พอครบ ยี่สิบห้า เราก็ซื้ออีก ครบ ยี่สิบห้า เราก็ซื้ออีกนะครับ อันนี้ แล้วเราจะก็จะมีเงินหมุนเวียนในระบบเยอะครับ แล้วก็ ขั้นต่อไปเมื่อถึงจุดหนึ่งเราก็ รอรับเงินได้เลยนะครับ จาก การลงทุน สำหรับผมก็คงจะลงทุนไว้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็จะใช้การบริหารเงินในหุ้นนี้ เพื่อซื้อหุ้นต่อๆไปนะครับ ให้จำนวนหุ้นเยอะขึ้นนะครับ สำหรับการ ลงทุนกับหุ้นโฆษณาครับ กับเว็บ tnc ก็ขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ